Wanna be a gangster, cause you can be the beauty and I could
เอางี้เอางี้เอางี้เรียกรถออกมาเลยเอานี้นี้เฮ้ยเฮ้ยพักกับเราอะเราอย่าชนอย่าชนใจเย็นใจเย็นอ่าโอ้ใบขับขี่ใบขับขี่เรา
ไว้เรา
มีขยับ
มีขยับบอกไว้หน่อย
เฮ้ยผม
เฮ้ยผม
ไม่ขึ้นไปคันขึ้นไปคันวิ่งถอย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 วิ่งอยู่ตรงกลางสกายด้านขวาด้านซ้าย
ซ้าย
เอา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 ยังไม่ทำอะไรเลย
อะไรเลย
มามาเรามาประกาศศึก
ประกาศศึกกันแล้ว
จัดหนึ่งดีๆจัดดีๆจัดดีๆวิ่งใจเย็นวิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอา
เอา
อาจารย์ถูกไปไหน
ถูกไปเนี่ย
เออเออวิ่งมาดิวิ่งมาดิวิ่งมาดิ
ใช่ไหม
หายหายแล้ว
ก็หลอก
ก็หลอกเหมือนกัน
ทำลงรถ
ทำลง
เต็มขยับ
เต็มขยับเข้ามา
ไปใกล้ๆกันเลยใกล้กันเลยแล้วพอนับสามรีบกลับไปนั่งรถตัวเองแล้วก็มาชนกันเลย
My god
พร้อมนะพร้อมนะแป๊บนึงขอแอขอแอเอาเรื่องรถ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 รถหายรถหาย
รถหาย
กลับกลับขึ้นไปนั่งรถ
ไปนั่งรถไปแป๊บนะครับ
เอาลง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 เร็ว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 
มามามา
Wanna be a gangster, cause you can be the beauty and I could be the monster.
เลยรถหายแล้ว
หนึ่งหนึ่งสอง
สอง
อ้าวไป
ไป
โอ้ยรถหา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 ย
อะไรครับเนี่ย
มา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 ค่าทำเรียกรถ
เรียกรถเลยเลยเลย
สกาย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 
เก็บลอง
กลับไปชนเอง
เอง
โอ้ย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 
ผมร้อย
เออไป
ไป
ชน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 
ไปไป
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เ
ไปทำให้ตกแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ย
ทำให้ตกแล้วตกแล้วเฮ้ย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 
ไม่ได้นะ
ลองไม่เฉยไม่เฉยอยู่เอาไปไปแล้ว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 เอาวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งวิ่งที่มองวิ่งมองวิ่งมองเอาเอาวิ่ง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 
เออมันไม่ไปไม่ไป
เอาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอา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 เก็บของเออสวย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 มาอีกครับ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 เออมาเออมาไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมล็อกผมล็อกล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้วิ่งวิ่งวิ่งหลังหลังหลังชนชนเฮ้ยขับเลยขับสะพานขับสะพานเฮ้ยเฮ้ยขับไปแล้วไปแล้ว
เลยเลยครับ
ทำไมยางรถผมเป็นอย่างนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมตกผมตก
โอ้โห
เฮ้ยผมตกอะตกอะ
ผมตกอ่ะ สกายยูสู้เขาสกายยูสู้เขา
โอ้ตายไปแล้วอ่ะ แล้วลองไปไหนแล้วเหลือเหลือลองกับเรา
เออสู้เขาสู้เขาสู้เขาสกายยูข้างหลัง
เกือบตาย
วิ่งไปไหนแล้ววะนะ สู้เขาเว้ยสู้เขาสู้
เอ้าลองหายไปไหนเนี่ย
ข้างหลังข้างหลัง น้องกระเพราข้างหลังครับ เออสู้เขาเว้ยสู้เขาสู้เขาเอาไปแล้วไปแล้วเอาตรงๆนะคนคนแรกที่ไปคือใครอะทัดใช่ปะมันมันไปตามราคารถเลยอะทัดแล้วก็โบวี่โบวี่แล้วก็ผมแล้วก็มิ้งต่ออย่างเงี้ยแล้วก็รถแพงๆอยู่สองคันสุดท้ายอย่างเงี้ยถ้าเทียบกันแล้วรถของลองได้ยากสุดใช่ปะแล้วลองก็อยู่คันสุดท้ายอย่างเงี้ย
โอ้ย เว้ย
เต็งชนตูดเขาอะ
ของมิ้งพี่ป่านช่วง
อ่าโบวี่เนี่ยนะไอ้ผมก็ไล่ชนสยับเลย
โอ้โหสติ๊กเกอร์ติดข้างหน้าหัวใจอันบักเริ่ม
ไอ้จะมาชันให้ดูเหรอ แขนด้วย เห็นปะขนาดแค่ขับเฉยๆผมยังไต่รถลองเลยอ่ะ
ฝันดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ฝันดีฝันหวาน
ก็หัวรถก็หัวรถสูงอ่ะ
ดีครับ
โอ้ยเราโอ้ย
รอรอรอก่อนเราได้รถคันแดงมาก่อน
แบตเตอรี่หมด
ไอ้ที่เขาตกตะกี้สกายอยู่บังเขาแล้วติงก็ชน ต้องกลับไปดูแล้วต้องกลับไปดูแล้ว
เฮ้ย
น้องโอไมกอดกับอ่าโคตี้แข่งกันสองคัน
รถเอาจริง <coughs> รถลองเสยยากมากเพราะว่าหน้าคือถ้าเกิดเสยขึ้นไปต้องลงเองไงปะ เออ
เออโบวี่ชนชนเอาให้พังไปเลย บางอาจมาเสยเราตกน้ำ
แขนครับเป็นแขน
แค้นพี่หรือเปล่า
เออ
แค้นใคร
<laughs> สกายยูชนโบวี่ตกไปทำไมครับ
ชอบแล้ว